น้องรีสอร์ทจบเลยอ่ะ จะมาแรงด้วยกระมัง
ยานาเสยติกโรสยติกโรสยปรมนังรังโนจิโตกิยติโตกเรตุติจุติจุติจจสย เจสนะมนกเรโตกิยสเรโตกิยสยติกิยสเรโตกิยชินกเรโตกิยชิยสรยะ โอนานะสเรติโกสสลบรกเรยตนกเรยจุติเจยติกเรติกเรยนะนะ แต่จะจุติสรยานะกโรสยติโกมาสยติเอาอีกหน่อยเอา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 เมาเลยมึง
อืมอืม
เอาสยติกเรยนังเรสย เจยติกโรสยติกยสโรติกยติติปิสยติกโรสยติกโรสโยโยยะ มาสยติกรสรติกยติโสมัน เก่าเลย โยสยติกยตุติสยกโรติกโยสิจานามันเอาไหมเอาไหมเอาไหมนะเอาที่เราเอาที่คนมามันอันนั้นคือออกมาเปิดนะเปิดนะเปิดเปิดนะโอสรยโตกิยสโรตุกิยสริกุเนปุถะปตยะยตุกยะสลายติกรยติพุทธังยันตังกริยตุกิยสรวติยะยะสิรุติกยะตกโรมสรยะ อืมจัดแถวให้
ปู่จัดแถว
อืม เอาให้
ห้าเจ็ดเก้าเอาเลย
เออห้าเจ็ดเก้า
สามแปด
เออสามแปดห้าเจ็ด
ระวังมันจะลงล่าง แปดห้าแปด เจ็ดเก้าเหรอ
เจ็ดเก้าอาจารย์
เจ็ดเก้าสวยนะ
เก้าหก
หัวขึ้นหัวขึ้นหัวลงหัวขึ้นหัวลง
เก้าเป็นหก
นี้เออ
เอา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 อีกเขียนให้หมด
อืม
เขียนให้หมดเลย
เขียนให้หมดเลยนี่
จับคู่
ด้วย
เอาอะไร
จับคู่
ไหนไหนมาดิเออ
สองตัวตัดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทายก่อนทายก่อน
สองตัวตัดเอา
เจ็ดเก้า
กลับหัวอีก
อย่ากลับดิปู ปู
พวกมึงไปจะไม่กลับกันนะกูกลับให้
มันกลับอยู่แล้ว
เขาจะได้ถ่าย
ไปก็กลับ
อยู่แล้ว
ไปก็กลับนะ
เออ
นี่
เอาเอาดีๆเอาแน่โอ้ยงวดที่แล้วกับโตแรกเลยเจ็ดสาม สามเจ็ดเก้าตาหนูเล่นจำหนับเลย
มาแน่นอนลูกมา
หันไปอย่างก็บ่เห็น
เลย
โอ้ใส่สี
เดี๋ยวบ่เห็นเลยนะของหนูน่ะไหนใส่
ห้าเจ็ดเก้าอุ้ยเก้าห้าเจ็ดอืมเจ้าของ เอามา